สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ดิฉันนางสาว Saranphat มาศบรรเทาเลขที่ 37 ค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มเราจะมานำเสนอเรื่องจริยธรรม จรรยาบรรณและกฎหมายเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นหัวข้อที่เราจะนำเสนอทั้งหมดในวันนี้นะคะ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลยค่ะ ค่ะ จริยธรรม จรรยาบรรณและกฎหมายเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ปัจจุบันค่ะมีผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตบนโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีจำนวนมากขึ้นทุกวัน แล้วก็พฤติกรรมของผู้ใช้งานเนี่ยมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีปะปนกันไป ดังนั้นจริยธรรมและจรรยาบรรณในการใช้เทคโนโลยีเนี่ยจึงถือเป็นสิ่งที่ผู้ใช้ควรต้องตระหนักร่วมกันค่ะ อาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์นะคะ คือการกระทำใด ๆ ที่เกี่ยวกับการใช้คอมพิวเตอร์ อันทำให้เหยื่อได้รับความเสียหายและผู้กระทำได้รับผลประโยชน์ค่ะ ซึ่งมีได้หลายรูปแบบอย่างเช่น การแอบใช้รหัสผ่านค่ะ การกระทำดังกล่าวเป็นการปฏิบัติของกลุ่มที่เราเรียกว่าแฮกเกอร์ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ค่ะ
ดิฉันนางสาวนันทพัฒน์อินทรีย์ม.6/4เลขที่ 34 นะคะ สำหรับจรรยาบรรณในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ 1. จรรยาบรรณต่อตนเอง ผู้ประกอบวิชาชีพนักคอมพิวเตอร์ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริต หาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ มีความวิริยะอุตสาหะทำให้ บรรลุความสำเร็จของงานค่ะ 2. จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมงาน รักษาแสวงหามิตรภาพระหว่างเพื่อนร่วมงาน ไม่คัดลอกงานของผู้อื่นมาเป็นงานของตนเอง ยกย่องนับถือเพื่อนร่วมงานทุกระดับที่มีความรู้ความสามารถและประพฤติตัวดีค่ะ 3. จรรยาบรรณต่อวิชาชีพ ไม่แอบอ้างอวดอ้างดูหมิ่นบุคคลผู้อื่น ใช้ความรู้ความสามารถในทางสร้างสรรค์ไม่ทำให้ผู้อื่นเกิดความเสียหาย 4. จรรยาบรรณต่อสังคม ไม่ใช้อำนาจหน้าที่โดย ไม่ชอบธรรมเพื่อเอื้อผลประโยชน์ให้ตัวเองหรือผู้อื่นค่ะ 5. จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ เปิดโอกาสให้ ทุกคนมีส่วนร่วมและตรวจสอบการปฏิบัติงานได้ รับฟังความคิดเห็นแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ระหว่างบุคคล เครือข่ายและองค์กรที่เกี่ยวข้องค่ะ
สวัสดีค่ะณัฐนิกาโพสีนาเลขที่33ค่ะ ค่ะคุณธรรมและจริยธรรมในการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็คือ 1. หลีกเลี่ยงการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัว เช่นชื่อ ที่อยู่ หรือว่าเบอร์โทรค่ะ 2. ไม่โพสต์ข้อความหรือรูปที่ไม่เหมาะสมที่อาจส่งผลเสียต่อผู้อื่นค่ะ 3. ใช้อินเทอร์เน็ตอย่างมีสติและได้รับการอนุญาตจากผู้ปกครองค่ะ 4. ไม่ใช้คำหยาบหรือคำหมิ่นประมาทค่ะ 5. ปฏิบัติตามกฎที่ผู้ปกครองกำหนด เช่น ระยะเวลาในการใช้งานอินเทอร์เน็ต
ค่ะดิฉันนางสาวธัญญาพุทธสถาพรเลขที่ 32 นะคะ กฎหมายคุ้มครองเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น ถือว่าเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของการปกครองระบอบประชาธิปไตยค่ะ ซึ่งจะช่วยให้ประเทศได้พัฒนาและได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งการแสดงความคิดเห็นนั้นนะคะ ก็ต้องเป็นไปตามชอบตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พศ 2550 ที่ว่าด้วยว่าการแสดงความคิดเห็นนั้นจะต้องไม่ดูหมิ่นส่อเสียดกล่าวให้ร้าย แล้วก็ทำให้สังคมแตกแยกค่ะ ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พศ 2550 มาตราที่ 14 ได้ระบุไว้ว่า ข้อที่ 1 การนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบนะคะ โดยที่น่าจะให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชน ข้อที่ 2 การนำข้อมูลเข้าสู่ระบบที่เสี่ยงต่อความมั่นคงของประเทศ หรือว่าก่อให้เกิดการเกิดอันตรายแก่ประชาชนค่ะ ข้อที่ 3 การนำข้อมูลเข้าสู่ระบบที่มีความผิดเกี่ยวกับประมวลกฎหมายอาญา ข้อที่ 4 การนำข้อมูลที่เกี่ยวกับลามก และข้อมูลนั้นเนี่ยประชาชนสามารถเข้าถึงได้ง่ายค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ การเผยแพร่ข้อมูลตั้งแต่ข้อที่ 1 หรือข้อที่ 4 ที่มีโทษคือระวางโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ดิฉันนางสาววิภาพรคำแก้วเลขที่ 36 ค่ะ กฎหมายเทคโนโลยีหรือกฎหมายไอทีนะคะ ก็คือทำขึ้นมาโดยที่ในปัจจุบันนี้มีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตเป็นจำนวนมากขึ้นนะคะเราก็เลยทำขึ้นมาเพื่อคุ้มครองผู้ที่ใช้อินเทอร์เน็ตให้อยู่ในขอบเขตที่ปลอดภัยนะคะ ก็คือข้อแรกนะคะก็คือกฎหมายเกี่ยวกับธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะทำขึ้นมาเพื่อรับรองสถานะทางกฎหมายของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ให้เสมอภาคกับข้อมูลทางกระดาษนะคะ ข้อ2นะคะก็คือกฎหมายเกี่ยวกับลายมือชื่อทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็คือทำมาเพื่อรับรองลายมือชื่อทางอิเล็กทรอนิกส์ให้มีความน่าเชื่อถือในการทำธุรกรรมต่างๆนะคะ ข้อ3นะคะก็คือกฎหมายเกี่ยวกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสารสนเทศให้ทั่วถึงและเท่าเทียมกันนะคะ ก็คือเพื่อก่อให้เกิดการส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสารสนเทศค่ะ 4นะคะก็คือกฎหมายเกี่ยวกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนตัวนะคะ ก็คือเพื่อรับรองสิทธิ์ให้การคุ้มครองแก่บุคคลที่ใช้ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ไม่ให้เกิดการโจรกรรมข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะคะ5นะคะก็คือกฎหมายเกี่ยวกับการทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะ ก็คือเพื่อกำหนดมาตราทางอาญาในการลงโทษผู้กระทำความผิดต่อการทำงานของคอมพิวเตอร์นะคะ6นะคะก็คือกฎหมายเกี่ยวกับการโอนเงินทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็คือเพื่อกำหนดกลไกทางกฎหมายนะคะ ในการรับรองระบบการเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ให้มีความน่าเชื่อถือ
ค่ะการได้มาซึ่งลิขสิทธิ์นะคะ ก็คือผู้สร้างสรรค์ผลงานจะได้รับลิขสิทธิ์โดยอัตโนมัติค่ะ และเจ้าของลิขสิทธิ์จะมีสิทธิ์ในการเผยแพร่ผลงาน คัดลอกและทำซ้ำแต่เพียงผู้เดียวค่ะ และอายุการคุ้มครองลิขสิทธิ์นะคะ จะมีตลอดอายุผู้สร้างสรรค์ผลงาน และจะบวกเพิ่มไปอีก 50 ปีหลังจากที่ผู้สร้างสรรค์ผลงานเสียชีวิตค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ